ดีพี่น้องประชาชนขอต้อนรับเข้าสู่อาชีพนรกคลิปนี้มีคำหยาบใครไม่ชอบอย่าดูวันนี้รับบทคนขายของหวานไอเวนนี่คือผู้ชว่วยแม่ค้าทักทายหน่อยดิไอเวน <c oughs> ไอพวกเวนนี่คือลูกค้ามึงจ้ซิมึงอยากกินอะเขียนเร็วๆหน่อยดิว่าดูดิมอยากกินอะไรไอติมผัดเผ็ดตูตูพ่อมึงกูไม่มีขายอุปกรณ์การทำมีทังนี้ไอติมผัดสำเร็จรูปก,กระทะทิพย์อุปกรณ์ตกแต่งปัญญาอ่อนทำทำได้ อย่างแรกมึงเอาไอติมตะบอมะลิออกมาแล้วมึงก็ทุบทุบทุบไอแบนสักดีมึงก็ทุบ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 ต่อแบนแล้วมึงก็สับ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 ขั้ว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 พอรูปร่างเหมือนขี้มึงก็ใส่จานต่อไปเราจะมาทําของตกแต่งปั๊บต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 บแล้วมึงก็หั่นหันหั่นหันหันหันเข้าไปหั่นเข้าไปเสร็จเรืยงงคารอนานแล้วรอไม่ได้ไม่ต้องรอไอควายแล้วก็มาตกแต่งประดับตกแต่งไอติมพาเสร็จแล้วรูปร่างเหมือนข้าวมาแดก